เจ้ากรมการทหารสื่อสารออกมายืนยันนะคะว่าคสช.ไม่ได้จำกัดสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนเพียงแต่ขอความร่วมมือในการนำเสนอข่าวป้องกันเรื่องของความแตกแยกค่ะด้านประธานสปช.ก็ยืนยันนะคะว่าการถอดผู้ดำเนินรายการทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นั้นจะไม่กระทบกับการทำงานของสปช.
เพราะว่า
นายเทียนฉาย กีระนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.
คสช. รัฐบาลได้พูดไว้ 9 นั้นน่ะ
กล่าวถึงกรณีทหารกลุ่มหนึ่งนะคะที่เดินทางเข้าพบผู้บริหารไทย
คือที่มา การได้ ซึ่ง
PBS ให้ยุติการนำเสนอรายการเสียงประชาชนต้องฟังก่อนปฏิรูปเพราะไม่พอใจการตั้งคำถามของพิธีกรว่ากรณีที่เกิดขึ้นจะไม่นำมาเป็นเกณฑ์ที่จะรับฟังความคิดเห็นและไม่ส่งผลกระทบกับการทำงานของสปช.
เพราะว่า
ที่ทำตามกรอบรัฐธรรมนูญ
ทางคสช.รัฐบาลได้
พลโทสุชาติ ผ่องพุฒิเจ้ากรมการทหารสื่อสารในฐานะเลขาธิการคณะกรรมการเพื่อติดตามการเผยแพร่ข่าวสารต่อสาธารณะ
ก่อนการปฏิรูป
ได้เชิญบรรณาธิการจากสื่อสิ่งพิมพ์หลายสำนักข่าวเข้าร่วมรับฟังเรื่องขอความร่วมมือในการนำเสนอข่าวว่าคสช.มีคณะทำงานติดตามและรายงานผล
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่วันนี้
หากสื่อใด
มีประชาชนจากที่ต่างๆในภาคใต้
ไม่ได้ทำตามที่ร้องขอ อาจต้องโทรศัพท์ทำความเข้าใจกัน
ทั้งภาคประชาชนประชาสังคม
ซึ่งการพูดคุยครั้งนี้
วิชาการและภาคธุรกิจมาตั้งตัวกันอยู่
ไม่ใช่จำกัดเสรีภาพสื่อ
รวมทั้งกลุ่มผู้ที่ขาดโอกาส
พร้อมระบุว่าอยากขอความร่วมมือการเผยแพร่สื่อสิ่งพิมพ์ให้อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงตรงไปตรงมา
ขาดพื้นที่แสดงความคิดเห็น อย่างกลุ่มเครือข่ายพลัดถิ่น เด็กและเยาวชน และผู้พิการทางการได้ยิน
ไม่มีคำที่กำกวมสองแง่สองง่าม
ก็มาร่วมส่งเสียงของพวกเขาด้วยเช่นกัน
อย่านำตัวเองเป็นตัวตั้งเขียนลงไปในบทความหรือขอให้บรรณาธิการช่วยกลั่นกรองความถูกต้องด้วย
มีกระบวนการรับฟังความเห็นประชาชนที่หลากหลาย
ด้านนายประดิษฐ์เรืองดิษฐ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติในฐานะนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
เพื่อให้เกิดการ ริเริ่มร่วมกัน ของคนทั้งประเทศ
เห็นว่าคสช.และรัฐบาล
รับรู้ให้มีการ
ควรมีนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องนี้เพื่อให้สื่อสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมเสนอให้ยกเลิกประกาศคสช.ฉบับที่ 97 และ 103 และเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทหารไม่ควรกระทำการขัดขวางหรือริดรอนเสรีภาพของสื่อจนทำให้เกิดความหวาดกลัวเพราะมีช่องทางอื่นตามกฎหมายกระทำได้หากข้อมูลของรายการกระทบกับบ้านเมือง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะสำนักข่าวอิสราได้ออกมาเปิดเผยว่ามีนายทหารกลุ่มหนึ่งจำนวน 4-5 นายนำโดยพันเอกชื่อย่อสอเสือเดินทางไปพบผู้บริหารไทย PBS อ้างว่าเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาร้องขอไม่ให้ไทย PBS เข้าไปร่วมเผยแพร่รายการเสียงประชาชนต้องฟังก่อนปฏิรูปอีกต่อไป
ประเด็นปฏิรูปที่มาจากการเสนอของคนภาคใต้
หลังจากไม่พอใจวิธีการตั้งคำถามของนางสาวนาตยาหลายประเด็น
มีข้อเสนอเพื่อวางทิศทางการปฏิรูปชัดเจน
รวมถึงเนื้อหาพาดพิงการรัฐประหารด้วยซึ่งนายสมชัยสุวรรณบันผู้อำนวยการไทย
ทั้งในระดับพื้นที่และระดับประเทศ
PBS ได้รายงานข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการให้บอร์ดบริหารไทย PBS รับทราบแล้วนะคะ
ในเรื่องของพลังงานเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ มีรากฐานมีลำต้นแล้วก็มีส่วน
แล้วก็ได้มีการออกคำสั่งเปลี่ยนแปลงรูปแบบการนำเสนอรายการใหม่
ซึ่งเป็น ประชาชนนะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากรากเหง้าของ
ให้เหลือแค่การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของข่าวเท่านั้นค่ะ